ธรรมะนำชีวิต ข้อคิดแบบเซน ผู้เขียน พระมหาเถราจารย์ซิงหยุน ตอน 没有办法 ทำไม่ได้ สุดทางตันต้องหันหลังกลับ แล้วจะพบทางออกมากมาย คนคนหนึ่งจะทำได้หรือไม่ มีความสามารถหรือไม่ ขึ้นอยู่ว่าเวลาคุณถามเขาและเขาตอบรับคุณอย่างมั่นใจ หรือว่าตอบปฏิเสธ คุณก็สามารถรู้ได้แล้วว่าเขามีความสามารถมากแค่ไหน ไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าคุณไหว้วานคนที่มีความสามารถ คำตอบของเขาคือ ตกลง โอเค แต่ถ้าเป็นคนที่ไร้ความสามารถ คำตอบของเขามักจะเป็น no ไม่ได้ เช่น เราเขียนหนังสือไม่ได้ ขอร้องคนที่มีความสามารถสักคนช่วยเขียนให้ เขาจะต้องตอบว่า โอเค หรือถ้าเขาไม่มีเวลาทำให้จริงๆ เขาอาจบอกว่าจะเขียนให้บ่ายนี้ หรืออาจเป็นพรุ่งนี้ หรือเขาอาจจะบอกว่าจะหาใครสักคนช่วยทำให้ สรุปคือ เขาจะต้องช่วยคุณทำให้เสร็จเรียบร้อย ในทางตรงกันข้าม คนที่ไร้ความสามารถ แม้แต่งานง่ายๆ เขาก็จะพูดว่า เขาไม่มีเวลา ไม่ชอบ ไม่ยินดีทำ ทำไมไม่ไปหาคนอื่นช่วย มักจะได้ยินคนบางคนมีคำพูดติดปากว่า ทำไม่ได้ ช่วยไม่ได้ จนใจ ความเป็นจริง ทำไม่ได้อย่างที่ว่าจริงๆหรือ หรือเป็นเพราะเขาไม่ได้คิดหาวิธีแก้ไข พูดไปเรื่อยเปื่อยว่าทำไม่ได้ เช่น คุณนัดเขาประชุม เขาบอกว่าไม่มีเวลา ทำไม่ได้ คุณขอให้เขาช่วยทำอะไรง่ายๆ บริการคนพิการ เขาบอกว่าเห็นคนพิการแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ทำไม่ได้จริงๆ คุณขอให้เขาช่วยทำงานอาสาสมัครครึ่งวัน เขาบอกว่าไม่มีอารมณ์ เขาทำไม่ได้ มีของหนักอยู่ชิ้นหนึ่ง คนคนเดียวยกไม่ไหว ขอให้เขาช่วย เขาบอกว่ากำลังเขาไม่พอ ช่วยไม่ได้ ทำไม่ได้ ในที่สุด เขาจึงกลายเป็นคนที่มีชีวิตอย่างหมดหนทาง ช่วยไม่ได้ วิธีทำคือสิ่งที่คนเราคิดออกมา คนบางคนทำธุรกิจประสบกับอุปสรรค ทำการงานเจอความยากลำบาก ร่วมงานกับคนถูกตำหนิติเตียน ความคิดถึงทางตัน มักจะอ้างว่าทำไม่ได้ แก้ตัวน้ำขุ่นๆ ความจริง ถ้าคุณใช้วิธีเก่าๆ ที่อยู่ในกรอบระเบียบและไม่ได้ผล แต่คุณคิดพลิกแพลงสักนิด พิจารณาอย่างรอบด้าน ดูข้อมูลประกอบหลายๆด้าน เปลี่ยนมุมมองสักหน่อย ย่อมต้องมีหนทางทำไปได้ กระต่ายที่ชาญฉลาดมันจะทำรังไว้สามรัง ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ เป็นคนเปลี่ยนวิธีคิดได้ การพูดดีเราทำได้ ปรารถนาดีเราทำได้ การทำดีเราทำได้ การทำบุญกุศลเราทำได้ เรียนหนังสือสิบปีเราก็ทำได้ บรรลุพุทธบรรลุอรหันตผล เราทำได้หมด ในโลกนี้ยังมีอะไรที่ทำไม่ได้ หลิวปังปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่น จูหยวนจางปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิง คนหนึ่งเป็นขุนนางเล็กๆ คนหนึ่งเป็นสามเณรวัด แต่พวกเขาสามารถขึ้นมาเป็นฮ่องเต้ได้ นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาทำได้หรือ พ่อค้าขายข้าวสามารถกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาทำได้หรือ คนเราต้องคิดว่าทำได้ ดังคำที่ว่า สุดทางตันต้องหันหลังกลับ แล้วจะพบทางออกมากมาย อย่าบอกว่าทำไม่ได้ หรือว่าตนเองทำไม่ได้จริงๆ ก็ควรขอความรู้จากผู้อื่น ถนนสายนี้ไปไม่ได้ยังมีตรอกซอกซอยให้เดิน เรื่องนี้ไม่ดียังมีเรื่องอื่นทำได้ คนคนนี้ช่วยไม่ได้ ไปหาคนอื่น วิธีนี้ไม่ดี ทำไมไม่หาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ล่ะ